ขณะที่ในวันนี้นะครับนายประเสริฐ จันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดี อี ครับในฐานะประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำผิวดินลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายไปประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำผิวดินเพื่อรับทราบสถานการณ์คุณภาพสิ่งแวดล้อมแม่น้ำกกแม่น้ำสายโดยมีนางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมด้วยนายประเสริฐย้ำในที่ประชุมว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจต่อปัญหาที่เกิดขึ้นได้มีการตรวจสอบแล้วก็เร่งหาต้นตอของสาเหตุสารปนเปื้อนในแม่น้ำกกแม่น้ำสายรวมทั้งเร่งเจรจาหาแนวทางในการแก้ปัญหาระหว่างประเทศทั้งนี้ได้มีข้อสั่งการเพิ่มเติมให้กรมควบคุมมลพิษกรมประมงกรมอนามัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์คุณภาพน้ำตะกอนดินสัตว์น้ำและสิ่งแวดล้อมอื่นๆตลอดจนสุขภาพของประชาชนที่อาศัยอยู่ริมน้ำกกและลำน้ำสาขาต่างๆทั้งจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่อย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องรวมถึงการสั่งการให้จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ส่วนหน้าเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนโดยได้มอบหมายให้นางสาวธีรรัตน์เป็นประธานศูนย์บัญชาการมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นคณะทำงาน อย่างที่บอกไปคือเข้าที่เชียงใหม่ก่อน
ค่ะ
ที่ท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่แล้วจากนั้นลำน้ำกกเนี่ยก็จะเส้นทางยาว
อืม ค่ะ
อยู่ในบ้านเราเนี่ยคือหนึ่งร้อยห้าสิบหกกิโลเมตรในพื้นที่ตั้งแต่ที่ท่าตอนไปจนถึงหกอำเภอของเชียงรายก็ถือว่าเป็นอีกพื้นที่ที่ยาวเหมือนกัน
ค่ะ ก็จะมีแม่น้ำอยู่สองสายด้วยกันนะคะ
ครับ
ที่อาจจะได้รับผลกระทบเรื่องของสารโลหะหนักนะคะ ทั้งแม่น้ำสายแล้วก็แม่น้ำกกด้วยนะคะ